สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาว YouTube นะครับ สวัสดีแฟนเพจมิ้มล้อเหล็กครับ เสียบอยครับ เสียบอย น้องบักนาว น้องบักนาว นี่ครับ น้องบักนาวของเสียบอยนี่ยังหล่อเหลาเอาการเหมือนเดิมครับ สุดจัดครับช่วงนี้นี่ สวัสดีครับผม ช่วงนี้นี่เสียบอยนี่เริ่มขยันทำช่องแล้วครับนี่ แต่ก่อนนี่ห่างหายนะ ไม่ค่อยทำช่องนะครับ ไม่ค่อยลงคลิปนะเสียบอยนี่ เดี๋ยวนี้นี่กลับมาขยันแล้วครับ อู้ เริ่มทำงานแล้วครับทีมงานโทรหนึ่งครับ เสร็จจากนี้ก็จะน่าจะไปวิ่ง หิน น่าจะเป็นหินทำทางนะครับ หินลูกรังนะครับหินลูกรัง แต่ไม่แน่ใจว่าเป็นที่ไหนยังไงก็ติดตามครับ ว่าทีมงานโทรหนึ่งจะไปทางไหนต่อ ไปเลยเป้ เอ้าสวัสดีครับ
ครับ
โอ้คิดถึงเสียบอยแล้วเนาะ
นึกว่าจะไปถ่ายรถเกี่ยว
ฮะ
นึกว่าจะไปอยู่กับรถเกี่ยวแล้ว
โอ้ช่วงนี้รถเกี่ยวกำลังมาแรง <laughs>
นึกว่าจะไปกับลูกพี่เลย
ยังวันนี้ไม่ได้ไปวันนี้ติดธุระช่วงเช้า
เมื่อกี้พี่ชายอยู่ขอนแก่นใช่ปะ
อ๋อไป รถจม
ไม่ไปกับเขาอ่ะ
โอ้ไกล เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้ เอาเหมยใจเย็น หายหน้าหายตาครับต้องเหมยใจเย็นนี่เก็บตัวอยู่แต่ในบ้าน ได้ข่าวว่ากำลัง จะมีน้องใหม่มาบ่ ไหนเสียต้อม จะมีน้องใหม่มาบ่ มาวันไหน
โอ้เพิ่งต่อเอง
รับคนขับไหม
ไม่ได้ครับ
โอ้
วันละ5 บาท
ย5 บาทจะได้อะไร ค่ากับวันละกาแฟหนึ่งกระป๋องไป เออ5 บาทได้ซองหนึ่งอยู่
จะไม่ได้ค่าน้ำร้อน
<laughs> นี่ครับได้เที่ยวแล้ว
5-6 เที่ยว
แจ๋ว
จะบอกว่าไปเททิ้งในป่ายางเขาอีกเมื่อกี้
ฮะ
จะบอกว่าไปเททิ้งในป่ายางเขาอีก
ทำไม
จม
เมื่อกี้นะ กลับรถจมเรียบร้อย
กับรถจมหน้าสวนเขา
อ๋อ
ไอ้ทงก็จมเที่ยวหนึ่งดีจะดันขึ้นได้
นี่ ใครดันอยู่นั่น
กันแล้ว มันได้วิ่งงานเหรอ
ไม่มีงานวิ่ง จอดตั้ง5 เดือนแล้ว
จอดได้จอดงั้นเลยโอ้จอดก็ไม่อดหรอกตุ๊กๆอ่ะ
เอ๊ะ อดยังไงโตทำได้แค่เลย
จอดบ้าง
ไม่ได้ อะไรนะไม่ได้แจ็คพอตแตกเหมือน เสียต้อมครับ <laughs> รุ่นไหนจองรุ่นไหนอยู่นี่
ฮะ
จองรุ่นไหนเด็กน้องใหม่รุ่นเดียวกัน
เครื่องเจ็ดอี
คันนี้ขายไหม
ฮะ
ขายไหม
ยังไม่รู้
800,000
ฮะ
ขายไหม800,000
800,000ถ้ากันเองก็95
โอ้ ลั่นลั่นลั่น เดี๋ยวต้อมบอกท่ากันเอง95ครับ ไปแล้ว ตรงนี้จะเป็นดินที่ โกยจากข้างล่างนะครับขึ้นมาสต็อกไว้ข้างบนนะครับ ขยายช่วงแนวเขตของกรมชลนะ แล้วก็เอาดินมาสต็อกนะครับ ตัวนี้เอาไปเป็นงานของงานหลวงครับ ไปถมท่อ ของกรมงานกรมชลนะครับนี่ เจ็ดตินนี่ซื้อรถคันนี้มานี่ได้งานหลวงบ่อยครับ เพราะว่าสีถูกโฉลกกับงานหลวงครับ <laughs> นี่ครับ สีถูกโฉลกนะแต่ปกติน่าจะเป็นกรมทางนะ ถ้ามีลายคาดนี่เป็นกรมทางนะครับ แต่นี่ทำกรมชล <laughs> กรมชลประทาน ทีมงานดำกรีนนี่จอดประมาณ5 เดือนครับ ไม่มีงานทำครับ รอบเครื่องเบามากครับ
ไหน ตูด
ฮะ <laughs> ไม่เห็นมันเยิ้มเยิ้มอยู่ข้างหลังไง
สวยเนาะ
ฮะ
สวย
<laughs> จารย์ชูครับ อ่ะทอธงมาแล้วครับ เดี๋ยวเราไปทักทายทอธงหน่อย ธง เฮ้าสวัสดีครับ หายหน้าหายตา
ไม่ได้หาอยู่นี่ละพี่นี่หน้าตา
ไปนิดนึง อยู่ไหนอยู่แต่บ้านเลยเปล่า
ประมาณ
ถอนมันโอ้ขยันแท้
คนขยันเนาะ
โอ้แน่นอนมากทอธง
ถ้าไม่ขยันไม่มีอะไรกินหรอกพี่
นี่ <laughs> นี่มาได้กี่วันแล้ว
สองวันนี้แหละ
2 วัน
ไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้วนะ
ทอธง ฮะ
ไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้ว
ทำไม
ไม่มีสัญญาณ
<laughs> คุยกับใครไม่ได้เลยป่ะ จุดอับสัญญาณไม่มีใครอยากอยู่เลยเนาะตรงนี้เนาะ <laughs> เราขึ้นไปข้างบนไม่ได้ป่ะ เนี่ยปีนต้นไม้ขึ้นไปข้างบนอ่ะ
ผม ตกมาก็เรียบร้อยแล้ว
<laughs> ขึ้นหาสัญญาณเนาะ โอ้ทอธงครับ บอกช่วงว่างๆที่ไม่ได้มาทีมงานโทรหนึ่ง ก็ไปรับจ้าง ไปรับจ้าง ขุดมันนะครับ โอ้เสียดายมาไม่ได้ดูเจ้ายักษ์ครับ เจ้ายักษ์พังก่อน โอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ